One, two, three, come on!
ฝนตก3 ชั่วโมงนะครับเมื่อคืน ตอนนี้มวลน้ำนะครับ จากป่าลำห้วยแม่ก๋อนนะครับกำลัง คืบคลานเข้ามาแล้วนะครับ น้ำคือชีวิตนะครับหล่อเลี้ยงทุกชีวิตนะครับอันนี้คือน้ำป่านะครับ ปกติลำธารตรงนี้ไม่เคยแห้งนะครับปีนี้แห้งหนักเลยครับ เห็นยังครับ นี่คือน้ำป่าไหลหลากนะครับ ห้วยแม่ก๋อนนะครับ ฝนตกเมื่อ ก่อนรุ่งสางนะครับ3 ชั่วโมงเต็มๆนะครับมาแล้วฮะเห็นมวลน้ำไหมครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละนะครับ ปกติจะไม่มีน้ำนะครับบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับมวลน้ำ มากมายเลย ให้หล่อเลี้ยง ระบบนิเวศนะครับ แต่กุ้งหอยปูปลาคงตายหมดแล้วครับ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับที่ น้ำแห้ง นะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับได้หล่อเลี้ยงแล้วนะครับ สำหรับ ลำห้วยแม่ก๋อนนะครับ ฝนตก รู้ยังครับทำไมผมถึงอยากขุดสระนะครับ ก็เพื่อจะเก็บกะน้ำส่วนนี้แล้วนะครับกักเก็บไว้ในไร่นะครับ เพราะว่าในไร่ก็ ปลูกพืชผัก ต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ น้ำลำธารไม่เพียงพอนะครับ แป๊บเดียวนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยฝนนะครับ ทำไมพระองค์ท่านถึงเน้นทำฝนหลวงนะครับความแห้งแล้งมันโหดร้ายมากนะครับ ตอนนี้เราได้ น้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิต ของสรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้นะครับ กุ้งหอยปูปลาเอ่ยนะครับ เยอะแยะเลย นะครับ ไอ้เจ้าถุงเงินก็ระริกระรีใหญ่เลยนะครับไม่เคยเห็นน้ำมาเดือนกว่า มีมาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ น้ำลำห้วยแม่ก๋อนนะครับเป็นน้ำป่าไหลหลากนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็ต่างมาดูน้ำกันนะครับหลังจากไม่เห็นน้ำมาประมาณ3 เดือนแล้วนะครับเต็มๆเลย นะฮะตอนนี้ นะครับเต็มลำเหมืองห้วยแม่ก๋อนแล้วนะครับ ไหลไปแล้วนะครับตามโน่นนะครับปลายน้ำก็ ยิ้มกันแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสวนหน่อไม้นะครับ นะฮะตอนนี้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้หน่อไม้นะครับตอนแรกผมจะรื้อออกนะครับ แต่ไม่มีเวลานะครับ ตอนนี้ก็คงทำการใส่ปุ๋ยนะครับ เก็บหน่อกินแลกแจกขายกันต่อไปนะครับ ก็หลายร้อยกอกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละน้ำคือชีวิตนะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับ รู้หรือยังครับทำไมผมถึงอยากขุดสระนะครับ ก็อยากจะกักเก็บน้ำเหล่านี้ไว้ใช้ในไร่นะครับ เพราะว่าไม้ที่ผมปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนขนุนนะครับ ลองกองนะครับลิ้นจี่เอ่ยเงาะเอ่ยโกโก้เอ่ยนะครับ และไม้ผลชนิดอื่นๆนะครับ รวมๆกันแล้ว ก็หลายพันต้นแล้วนะครับ เผลอๆจะโน่นนะครับ 5-6 พันต้นเลยนะครับ ถ้า เรามีสระนะครับ คงไม่ต้องไหลทิ้งไหลขว้างนะครับกักเก็บไว้ใช้ในยามฤดูแล้งนะครับ อันนี้แค่3 ชั่วโมงเองนะครับตกหนักจริงๆนะครับตอนใกล้รุ่งสางนะครับของ วันนี้นะครับก็ได้มวลน้ำนะครับรอเลี้ยงชีวิตนะครับ ชาวไร่ชาวสวนนะครับโดยเฉพาะระบบนิเวศนะครับกุ้งหอยปูปลา แต่ป่านนี้คงตายไปหมดแล้วนะครับแห้งขอดกันเลย2 อาทิตย์3 อาทิตย์เต็มๆนะครับ ที่แห้งขอดนะครับไม่มีเหลือแม้แต่หยดเดียวนะครับในลำห้วยนี้นะครับตอนนี้ก็ได้กลับมา ชุ่มฉ่ำกันอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับ อันนี้เจ้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับช่วยงานในไร่ ตลอดนะครับ นี่นะครับบริเวณหน้าไร่ผมเองนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ทีนี้ล้นจริงๆแล้วนะครับ น้ำป่าไหลหลากชุดนี้ ได้หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับระบบนิเวศ กลับคืนมานะครับ ขอให้ตกมาอีกแบบเมื่อเช้ามืดอีกทีนะครับ หนักๆเลย3 ชั่วโมงนะฮะ ลำห้วยแม่ก๋อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลังจาก แห้งขอดมานานนะครับ ตอนเช้าตกอย่างหนักนะฮะ3 ชั่วโมงไม่หยุดเลยนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับมวลน้ำ เกษตรกรปลายน้ำ น่าจะชื่นหัวใจกันนะครับโดยเฉพาะสวนหน่อไม้นะครับ นะฮะสวนหน่อไม้นะครับของผมเองนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวหน่อไม้คงแตกมาแล้วนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้คิดจะล้มออกนะครับแต่ไม่มีเวลาล้มนะครับงานเยอะเกินนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวคงได้ ดูแล กันต่อไปนะครับ ถ้ามีน้ำแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ย หน่อไม้ก็คงได้กินกันบ้างแล้วครับ เยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ลำเหมืองนะครับไปนาใหม่นะครับ ลำเหมืองไปนาใหม่ มีน้ำแล้วนะครับ หลังจากขาดคอมาประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับ หน่อไม้ก็ได้ชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับ อันนี้บริเวณหน้าไร่ นะครับ ก็จะมีฝาย ชะลอน้ำนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้หน้าฝายก็ตื้นเขินหมดแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้อง ทำโครงการขอรถขุดคลอง ขุดลอกคลองนะครับเพื่อเก็บกักเก็บน้ำนะครับ เห็นไหมครับ มวลน้ำมหาศาลเลยทีเดียวนะฮะ3 ชั่วโมงเต็มๆตอนรุ่งสางนะครับก่อนรุ่งสาง เห็นไหมฮะชุ่มฉ่ำกันทั่วพื้นจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ความชุ่มฉ่ำนะครับ บริเวณหน้าไร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเขียวขจีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกษตรกรบริเวณนี้คงดีใจกันฮะยิ้มแก้มปรินะครับจะได้ขายหน่อไม้แล้วนะครับ